เดี๋ยวมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเรามาตรวจสอบเรื่องของโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 1421 นะคะ โครงการนี้จะเป็นถนนที่จะไปเชื่อมกับถนนสายเศรษฐกิจ
อืม
R3A ไทยสปป.ลาว แล้วก็จีนนะคะ ว่าการดำเนินการตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจะมีอะไรนะคะ พูดคุยกันค่ะ กับท่านสว่างบูรณธนานุกิจ ผู้อำนวยการสำนักก่อสร้างทางที่ 1 กรมทางหลวงนะคะ สวัสดีค่ะผอ.สว่างคะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมท่านผอ.ครับถนนเส้นนี้ 1421 ถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญของกรมทางหลวงที่มีการเชื่อมเส้นทาง R3A ซึ่งถ้ามีการเชื่อมโยงเสร็จแล้วเนี่ยครับจะมีการเชื่อมโยงในรูปแบบไหนแล้วมีความสำคัญยังไงบ้างฮะ
อืม
ครับผม ก็ขออธิบายนะครับว่า
ครับ
โครงการทางหลวงหมายเลข1421เนี่ยเป็นโครงการก่อสร้างมาเพื่อนะครับรองรับและเพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมขนส่งนะครับกับเส้นทาง
อืม
R3A นะครับ
ครับ
ก็เส้นทาง R3A นะครับก็จะบอกถึงความสำคัญนิดนึงนะครับว่าเส้นทาง R3A เนี่ยเป็นทางหลวงนานาชาตินะครับที่เชื่อมโยงระหว่างไทยลาวและจีนนะครับ
อืม
ก็คือบริเวณจากจังหวัดเชียงรายนะครับมุ่งสู่คุนหมิงนะครับ ซึ่งเส้นทางนี้นะครับจะออกที่ด่านเชียงของนะครับ แล้วก็เข้าสู่ประเทศลาวที่ด่านห้วยทรายนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะออกจากประเทศลาวเข้าสู่ ประเทศจีนนะครับที่เมืองเชียงรุ้งคุนหมิงมณฑลยูนานครับระยะทางรวมประมาณ 1,240 กิโลนะครับ
อืม
ถนนเส้นนี้นะครับ R3A เนี่ยถือเป็นเส้นทางสำคัญในการนำเข้าส่งออกสินค้าระหว่างไทยและจีนโดยผ่านลาวนะครับสินค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้พืชผักผลไม้สดเครื่องเทศสมุนไพรและสินค้าอุปโภคต่างๆนะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งการขนส่งเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่ต้นทุนต่ำเพราะว่าระยะทางเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดครับ
อา
อีกบทบาทหนึ่งของเส้นทาง R3A นะครับนอกจากการขนส่งสินค้าแล้วเนี่ยยังเหมือนเป็นเส้นทางเชื่อมวัฒนธรรมนะครับการท่องเที่ยว
อืม
นะครับเปิดโอกาสให้ประเทศไทยเราครับรับนักท่องเที่ยวจากจีนตอนใต้นะครับไปจนถึงที่เขาจะเข้าผ่านประเทศไทยมานะครับ
ครับ
อืม
ครับส่วน
ค่ะ
ทางหลวงหมายเลข1421นะครับก็เป็นการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงนะครับขนาดแนวใหม่4ช่องจราจรนะครับ ครับผมในเบื้องต้นก็ขอแค่นี้ก่อนครับ
ครับ
ค่ะคือแปลว่า 1421 เนี่ยเราจะไปเชื่อมต่อกับ R3A ใช่ไหมคะมันจะเชื่อมต่อในลักษณะยังไงเพราะ R3A เนี่ยเป็นเส้นทางที่สำคัญมากจริงๆนะคะแล้ว 1421 เราไปเชื่อมกับเขายังไงคะ
ครับคืออย่างนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีเส้นทางอยู่ก็คือเส้นทาง
อืม
1020 นะครับ
ค่ะ
จากเชียงรายเนี่ยไปเชียงของนะครับผ่าน ซึ่งเป็นระยะทางที่อ้อมนะครับกรมทางก็เลยได้มีการก่อสร้างเส้นทาง
อ๋อ
1421 ขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็คือออกจากเชียงรายมาเหมือนกันนะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็จะไปบรรจบกับเส้นทาง 1020 นะครับที่อำเภอขุนตาลนะครับขุนตาลนะครับซึ่งจะร่นระยะทางได้ประมาณ
อา
38 กิโลเลยครับ
โอ้ถือว่าเยอะมากนะคะ
อ๋อ ก็คือระยะสั้นลง38กิโลใช่ไหมครับ
เออ
ครับผม
ค่ะ
แล้วทีนี้ความคืบหน้าของการก่อสร้างอะครับตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
ครับเส้นทางนี้ระยะรวมนะครับ 1421 เนี่ยระยะทางรวม 48 กิโล
ค่ะ
ครับ
นะครับ แบ่งเป็น 3 ตอนนะครับตอนนี้เนี่ย2ตอนเนี่ย29 กิโลก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ
อืม
อืม
คงเหลือตอนหนึ่งที่ออกจากเชียงรายมาเนี่ยระยะทาง 19 กิโลก่อสร้างไปแล้ว 18 กิโลคงเหลือ 1 กิโลครับ
โอ้
ครับ
เออ
ซึ่งบังเอิญระหว่างการก่อสร้างเนี่ย ผ่านใกล้ๆเคียงกับโบราณสถาน
ครับ
จึงต้องมีการจัดการEIA ครับซึ่งคาดว่าก็คงจะแล้วเสร็จภายในเดือนนี้ครับ
เออ ค่ะ 1ตอนที่เหลือนี่คือตรงช่วง
โอ้
<coughs> บ้านหัวดอยถึงบ้านใหม่มงคลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
นี่คือตอนที่3
ครับ
อา
อ๋อ
จะเรียกเป็นตอน
นะคะ
3 ก็ได้ครับ
อาแบบเป็นตอน3
อืม ครับ
แล้วตอน3ก็คือเหลือแค่1 กิโลเท่านั้น
1 กิโล ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ครับผม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้รูปแบบของการก่อสร้างถนนเส้นนี้ล่ะครับมีการก่อสร้างในรูปแบบไหนครับ
เออ อืม
การก่อสร้างถนนเส้นนี้นะครับเป็นการก่อสร้าง4ช่องจราจรตลอดสายนะครับ
ครับ
อืม
ผิวทางเป็นแอสฟัลต์หรือที่เรียกว่าถนนลาดยางเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ความกว้างช่องจราจรละ3.50 เมตรนะครับก็มีไหลทางกว้าง2.50 เมตรส่วนเกาะกลางเนี่ยมีทั้งแบบกดหรือ
อืม
depressed median แล้วก็แบบยกหรือ raised median ครับ
อืมค่ะ
อ๋อ
เห็นบอกว่าเส้นทางนี้เนี่ยคือด้านข้างอะไรต่างๆนี่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกพื้นที่เกษตรกรรมนาข้าวอะไรต่างๆใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ครับก็ในผ่านเมืองก็จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนาข้าวแล้วก็มีบางช่วงที่เป็นเส้นทางตัดใหม่นี่ก็จะผ่านพื้นที่ป่าเลย
อา
แล้วก็จะมีพวกเนินต่างๆซึ่งเราก็ได้ปรับให้ความลาดชันของถนนเนี่ยดีขึ้นครับเหมาะ
อ๋อ ค่ะมัน
ครับผม
กับการคมนาคมขนส่งครับ
มีผ่าน ค่ะมีผ่านชุมชนหนาแน่นอะไรด้วยไหมคะ
ใช่ครับก็จะมีพวกหมู่บ้านที่เป็นถนนเดิมที่เราก่อสร้างทับซ้อนและปรับปรุงนะครับก็จะมีแหล่งชุมชนนะครับเป็นระยะระยะครับ
อืม ครับผมเห็นบอกว่าบางช่วงจะมีการก่อสร้างแบบเกาะกลางแบบยกด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ครับใช่ครับ
อ๋อ
เกาะกลางแบบยกนี่เราจะใช้ต่อเมื่อเราผ่านสภาพ
เจอสภาพแบบไหนครับ
ภูมิประเทศยังไงคะอา
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นย่านชุมชนนะครับจะเป็นเกาะกลางแบบยกนะครับแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็มีติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างบริเวณเกาะกลางครับ
ครับผมก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยด้วยเรื่องของแสงสว่างต่างๆนานานะฮะ
อืม เออ ดังนั้นคือถ้าดูแล้วเนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างจะโครงการนี้ถือว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ยังไงคะเป็นไปตามกำหนดไหมคะ
ก็คือก็ต้องเรียนนะครับว่าโครงการนี้มีความล่าช้านะครับเนื่องจากเราติดกรรมสิทธิ์
อืม ค่ะ
ขอโทษนะครับคือเราติดEIA นะครับ
อา
เรื่องโบราณสถานซึ่งก็ได้ประชุมแล้วก็จัดการรายงานการ
อืม ครับ
เรื่องเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ที่เกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมแล้วนะครับซึ่งคาดว่าจะได้รับมอบพื้นที่นะครับภายในเดือนนี้นะครับแล้วก็ใช้เวลา
ค่ะ อืม
อืม
ก่อสร้างอีกประมาณ150วันก็แล้วเสร็จประมาณ เดือนกรกฎาคมนี้ครับ
ดังนั้นในสิ้นปีนี้เนี่ยคิดว่า3ตอนนี้ยังไงเรียบร้อย
ครับผม น่าจะได้ใช้แน่นอน
ได้ใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออ
ครับผมทีนี้ระหว่างก่อสร้างเองทางกรมทางหลวงมีมาตรการในการดูแลพี่น้องประชาชนยังไงในการที่จะใช้เส้นทางสัญจรไปมารวมไปถึงเรื่องของการมาตรการจำกัดเรื่องฝุ่นต่างๆนานาพวกนี้ด้วยฮะ
อืมค่ะ เออ
ครับก็คือเรื่องการอำนวยความปลอดภัยเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับประชาชนเนี่ยทางกรมทางหลวงเราเนี่ยเรามีมาตรการอยู่แล้วนะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานของกรมแล้วก็คือในพื้นที่ก่อสร้างนะครับเราจะมีการติดตั้งป้ายแนะนำป้ายเตือนสัญญาณไฟ
ครับ
แล้วก็ไฟฟ้าแสงสว่างอุปกรณ์อำนวยความ
อืม
ปลอดภัยอื่นๆนะครับตามมาตรฐานกรมทางหลวงนะครับ
ครับ
แล้วก็ในพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยส่วนใหญ่เราจะแยกส่วนออกมาเลยครับว่าพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยแยกส่วนจากพื้นที่จราจรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราจะมีอีกอย่างที่สำคัญมากเลยครับเราจะมี ชุดในการตรวจสอบนะครับความปลอดภัยบนถนนหรือที่เราเรียกว่า Road Safety Audit นะครับซึ่งมีการตรวจสอบความปลอดภัยเป็นประจำทุกวันครับ
ค่ะ
อ๋อ
อยากให้ท่านผอย้ำอีกทีหนึ่งค่ะว่าในแง่มูลค่าทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องของการขนส่งค้าขายมาจนถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเมื่อเส้นทางนี้เสร็จแล้วเชื่อมกับ R3A ได้เนี่ยค่ะ
ครับก็อันนี้จะเป็นผลประโยชน์กับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับในการขนส่งสินค้านะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะส่งพวกผลไม้สดเนี่ยไปประเทศจีนเป็นอย่างมากนะครับก็โดยผ่านทางประเทศลาวซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยในการขนสินค้าจากจีนไปเนี่ยก็คือทางจีนเนี่ยเอาเฉพาะ
อืม
ทางทะเลเนี่ยเขามอบให้เปิดเมืองท่าอยู่9เมืองนะครับแล้วก็ส่วนการค้าชายแดนเนี่ยเขาเปิดให้อยู่2เมืองนะครับซึ่ง 2เมืองเนี่ยก็ใกล้กับของเราที่จะส่งสินค้าได้ใกล้ที่สุดแล้วก็
ค่ะ เออ
ต้นทุนในการขนส่งต่ำสุดนะครับซึ่งผมคาดว่าเป็นผล
ค่ะคือ
เป็นประโยชน์ในเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ
ครับ
คือพอต้นทุนต่ำลงพวกอย่างพวกของสดเนี่ยเพราะอย่างที่บอกว่าเส้นนี้คือใช้เรื่องของพืชผลทางการเกษตร
อืม ใช่การขนส่ง
ระยะเวลาที่มันสั้นลงของไปถึงมันก็จะสดขึ้นอะไรต่างๆความเสียหายอะไรก็จะน้อยลง
ครับ อืม
ถูกต้องไหมคะค่ะ
ครับ ถูกต้องครับ
อืมนะคะรวมไปถึงเส้นทางวัฒนธรรมอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าเส้นทาง R3A เนี่ยถูกพูดถึงมาก
ใช่ถูกเชื่อมต่อหลายประเทศหลายภูมิภาคด้วย
นะคะ ในแง่ของวัฒนธรรม
ครับ
การท่องเที่ยวตรงนี้ก็คาดว่าจะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากขึ้นอีกเท่าไหร่ยังไงด้วยไหมคะ
ครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวจากประเทศจีนนะครับ
ค่ะ
สามารถขับรถจากประเทศจีนผ่านลาวแล้วก็เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยได้เลยครับ
อา
แต่มูลค่าทางเศรษฐกิจนี่ก็ต้องเรียนว่า
อ๋อ
อันนี้ก็คงต้อง
อืม ค่ะ
หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจมากขึ้นเพราะว่าคือถ้าเขามาแล้วเขาจะต้องมา
ครับ
วิ่งระยะทางที่ยาวแต่ถ้าเกิดมาวิ่งสั้นลงเขาสะดวกมากขึ้นโอกาสที่เขาจะเข้ามาไปกลับหรืออะไรต่างๆมันเพิ่มมากขึ้นแน่นอนอย่างนั้นใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ใช่ มาเที่ยวก็มากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ครับผมนะฮะนี่เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะสำหรับการสร้างถนน1421เส้นนี้นะฮะถนนสายวัฒนธรรมด้วยทีนี้อยากให้กรมทางหลวงครับฝากนะฮะถึงประชาชนหน่อยครับถึงเรื่องของความสำคัญแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับอันนี้ก็ทางกรมทางหลวงนะครับก็ขอฝากถึงประชาชนผู้ใช้ทางทุกท่านนะครับขอให้ขับขี่อย่างระมัดระวังนะครับมีวินัย
อืม
และก็สิ่งสำคัญคือต้องปฏิบัติตามป้ายแนะนำป้ายเตือนและสัญญาณจราจรต่างๆอย่างเคร่งครัดนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการก่อสร้างครับเพราะอุบัติเหตุจะเกิดขึ้น
อืม
อืม
ได้น้อยลงนะครับถ้าเรามีการระมัดระวังและปฏิบัติการตามกฎนะครับก็เพื่อเป็นความปลอดภัยของท่านผู้ใช้ทางและผู้ร่วมทางนะครับและสิ่งสำคัญนะครับก็คือต้องมีน้ำใจต่อผู้
ครับ
อ๋
ร่วมทางนะครับ
อืม
อ
และก็ขอฝากอย่างครับประชาชนนะครับสามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางแจ้งเหตุบนทางหลวงได้นะครับที่หมายเลข1586นะครับสายด่วนกรมทางหลวงโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด24 ชั่วโมงครับ
อืม ค่ะ อ๋อ โอ้ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณท่านผอ.สว่างนะคะชัดเจนมากรายละเอียดของหมายเลขทางหลวงหมายเลข1421นะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อืม
ครับผมครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
อืม